ครับ งานเข้าแล้วครับ หลังจากทำงาน รถเหยียบ
โอ้ย
คณะ ต่อเลยคณะ กรมประปาดอนหกล้อซิ่ง นะครับ
ยุ้มเฟืองครับเว้ย
ไปคณะ น้ำเฟืองมาสุมใหญ่เลย
หนาต้องไหวเว้ย โอ้ยจุ๊บตา บุ้ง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 
ครับดูแมคโครต่อครับ ความคืบหน้าหลังจากโรงงานเมื่อวานครับ สะรูปสะ สองหน่วย คล้องใส่ไก่ตีคู่มาครับ พร้อมนะครับ จุดไปนี่ ก็จะอ้อมไปหาน้องอีกหน่วยนึงครับจังสันแล้วก็อ้อมไปครับ ไปจดน้องหน่วยนะครับน้องเก่า กับการทำงานของซูมิโตโม HS 130 รุ่น 5ถือว่า 50% นะครับ ตรงนี้อาจจบครับ คิวยังละบัด
เอา
ส่วนไฟ FC ตัวยงครับ
ขาของเนาะ
วันนี้จากรถนะครับแฟนครับ
ตัวอยู่
รถอยู่ใสอยู่หันครับ
ไอ้มันคุยเถอะ แต่ของเรา
ป่าดอนนะครับ ดอนหกล้อซิ่งกำลังทำการต่อครับ
แล้วก็กินให้อีก
ครับ จะแก่เดินตรวจงานครับ
ปากกับมือดีเว้ย โอ้ปากเดียวมือดี ยืนวะ
เอาครับ ยาวปวดครับมาที่นี่ครับ
ใจยืนวะ
ตัดบ่
ดาวตัดสั้นต่อไม่พอเราซื้อใหม่
ใจยืน
ตามสโลแกนครับ
ใจ ก็เขา
ยาวตัด
ยังกู
สั้นต่อ
เขามึงเอาแล้ว
ไม่พอซื้อใหม่ครับ
ใจต่อ
ต่อให้มันเดียวเด้อ ขนาดเพิ่นว่าเพิ่นสิอาบน้ำได้มื้อแลง อิหยังเกาะมื้อเช้าอิหยังเกาะ อาบน้ำถูสบู่อยู่ดีๆอิหยังเกาะไผปิดน้ำว่าซั่นบ่ โอ้ นั่นน่ะ โอ้ยว่าซั่น ไผปิดน้ำกูว่าซั่น
ศูนย์ว่าซั่น
ศูนย์ว่าซั่นบ่รู้เรื่องว่ารถมันเฮ็ดแตก
ไม่ได้รู้
ถือสบู่เต็มตัวว่าซั่น
ได้ล้างหำบ่บ่มาเช้า
ฮ้องโอ้ยโอ้ยอยู่ว่ะ
ไปล้างอยู่ตลาดล้างหำอยู่ตลาด
สบายว่าไม่ได้
ขี่ก็สบาย
สบายว่าอยาก
โอ้ตัวนี้ใส่ข้อต่อเอา ถึงบ่น้อดอนยาวโพดบ่จัก
เราว่าไป ต้องคือเขา ต้องคือเขานั่นไง บอกว่าที่ห่างๆ
ห่วย บอกไม่แห้งหยังอยู่ เฮ็ดยามไหน
บอกแม่
โอ้
หัวหน้าศูนย์บ่อาบน้ำบ่แล้วมื้อเช้า
เยอะ เดี๋ยว
โกงได้บ่ ยังไม่ออกเดี๋ยวอย่าบิดอย่าบิดซื่อนั่นนั่น ไปไป จะแตกอีกแตกอีก ยังอยู่ตื่นอยู่เข้าว่างมานำทางซื่อนี่ เขียวเลย ผมเลยบ่ จบแล้วครับ ต่อโดยกรมประปาดอน การทำงานของแมคโครต่อเลยครับ โอ้โอ้โอ้สายไฟ สายไฟสายไฟเลย วงกีระบบสั่นสะเทือน กันคนขับหลับใน สูตรอะไรอีกนี่ โอ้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  โอ้โอ้
เร็วเร็ว อะไรวะ
มาแล้วครับ ระวังท่อเด้อระวังท่อเด้อ
กูบอกกันว่ากูแรงแล้ว
มาครับ เดี๋ยวผมข้าเขาไปเบิ้งน้องหน่วยนะครับ นี่ครับ สะหน่วยคุดเมื่อวานนี่ ออกน้ำนะครับ ก็จะมาม่านนี่แหละครับ ของแปลงนี่ ก็เหลือจะขุด คลองสายไกลนี่ ไปหาน้องเก่าแล้วนะครับ ก็จบแล้วครับ ก็คือจะย้ายแปลง ลงแปลงต่อไปนะครับแปลง3 ไร่ นะครับ เซลแมน ผู้คุมงาน นี่ก็จะเป็นโคครับ เป็น อะไรนะ เลินเป็น ถม นี่นะครับ ครับผม จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดติดตามช่องเราเสือโก้กดั้มซิ่ง นำในเด้อนะครับ จบนี่คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ